อากาศดีถ่ายไว้ดูหน่อย ถนนเส้นทางนี้ เพราะอีกหน่อยก็คงไม่ได้กลับมาบ่อยๆละ อ๋ออาจจะบ่อยก็ได้ <laughs> มาช้อปปิ้ง ก็เดี๋ยวจะ ย้ายงานไปอยู่ นอกเมือง ก็ไม่ไกลจากจุดนี้เท่าไหร่เนาะ นี่แหละเลย เลยปั๊มน้ำมันไปนิดนึงก็จะเป็นที่ทำงานใหม่ ก็อยู่เส้นนอกเมืองนิดนึง สบายหน่อย ไม่ต้อง ขับมาเส้นเมนเส้นใหญ่ รถมันเยอะ เส้นทางหลวง โอ้ รถอะไร ตัดหญ้า เก็บหญ้า เส้นทาง ไม่รู้ว่าเห็นในนี้หรือเปล่านะ เห็นกังหันลมหรือเปล่า สวยเลย ประมาณยี่สิบต้น ต้นหนึ่งก็ตกประมาณ หลายล้านนะ หลายล้านสวีเดน เท่าไหร่อะ จำไม่ได้ สามสี่ล้าน หรือห้าล้านเนี่ยจำไม่ไม่ไม่แน่ใจ ประมาณนั้น พลังสะอาด พลังงานสะอาด ที่เดนมาร์กก็นิยมมีกังหันลม เพื่อทำ พลังงานสะอาดของเขา พยายามใช้พลังงานที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็ถือว่าดีเนาะ ถ้ามีลมมันก็ดี แต่ถ้าไม่มีลมมันก็ถือว่าลงทุนเยอะ ไม่คุ้ม แต่ก่อนที่เขาจะติดตั้งเขาก็ อย่างว่าแหละเขาก็ต้องดู จุดคุ้มทุนเขามีช่องลมช่องมันคุ้มไหมลมเยอะไหมเนาะ ไม่สุ่มสี่สุ่มห้าใช้งบประมาณของ ของหลวงเพื่ออยากใช้แค่นั้นเนาะ เขาต้องให้คุ้มจริงๆอ่ะเขาก็มีระบบตรวจสอบอะไรที่โอเค ไม่ใช่คิดแต่จะใช้ เพื่อให้มันหมดหมดงบประมาณหรือว่า เพื่อ มีค่าอะไรใต้โต๊ะใต้แตะกันนะเนาะเออเนาะเออ อย่าไปพูดเลย เรื่อง สนุกสนานตรงนั้น <laughs> อย่าไปพูดเลย เนาะ จริงๆอะประเทศไทยเราเนี่ยมันมีพร้อมอะไรทุกอย่างอะแต่ว่าเนาะ เรามีอะไรดีกว่าเขาเยอะเลย เออ แค่ให้มีใจมีใจพัฒนากันแค่นั้นแหละมีใจมีความ หวังดีมีความแบบว่าเออ รักดีกับประเทศตัวเองอ่ะคิดเผื่อให้มันยาวๆอ่ะเออเนาะ แค่นั้นแหละ อุ้ยขี้ค้านเมืองไทยสวรรค์ เออ อยากจะพูดเลย อะแค่นั้นละ พี่น้องเอ๋ย ให้ดูวิว นี่ตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงโรยเนาะใบไม้เริ่ม เริ่มปริ เขตนี้ก็เป็นเขตที่เขา ถือว่าเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกเพราะว่า มันเหมาะสมเพราะว่ามันอยู่คือ มันเหมือนกับ เป็นมีแหล่งน้ำแหล่งอะไรพอเพียงเนาะแล้วก็อุณหภูมิอะไรก็ มันก็อบอุ่นกว่าทางเหนือ ทางทางเหนือ มันก็เหมาะสมที่เพาะปลูกเออ พูดทางนี้ดีกว่า ความอุดมสมบูรณ์ อย่าไปพูดถึงการเมืองเลย พูดการเมืองเดี๋ยวจะเลยเหยียบ ความเร็วอาจจะเลย limit เดี๋ยวโดนปรับอีกปรับก็นั่นแหละพี่น้องเอ๋ยนี่กล้องกล้องเห็นไหมกล้องค่ะ กล้องนี่ก็ถ้าเราเหยียบเกินเขาให้ขับเก้าสิบเราเฮ้ยพูดถึงการเมืองหน่อยมันอ่ามันเนาะ มันเหยียบ มิดร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะโดนได้ประมาณ พัน พันหกอย่างต่ำนะพันหกต่อครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ไม่ขับเกินสมมติว่าเกินร้อยสมมติเขาให้ขับล้อเก้าสิบเนี่ยเราขับเกิน ขับไปถึงร้อยยี่สิบเนี่ยมันก็มี limit อีก limit หนึ่งที่ที่เขาจะปรับเพิ่มขึ้นอีกเนาะแต่ limit ขั้นต่ำสุดก็คือพันหกโดนมาแล้ว Kanlaya เพราะว่าเนาะเออ ในชีวิตไม่เคยโดนปรับเลยในเมืองไทย ขับ รถเอ่อ ผ่าไฟแดงก็ยังไม่เคย เคยผ่ามาแล้วแต่ยังไม่ได้ปรับอะเนาะ ความเร็วก็ยังไม่เคยโดนปรับเร็วเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ไม่ยอมให้ปรับ เอ๊ะมาโดนที่นี่แม่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเข็ดไปจนตายนะ มันเยอะเหลือเกิน อ่ะโอเค พูดมาก พูดแต่เรื่องสนุกสนุกนั่นเลยวันนี้ <laughs> อ่ะให้ดูอีกนิดนึง อันนี้โบสถ์ <laughs> นี่ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆนะ ประมูลเขาก็ขายให้คนอยู่นะบางทีเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาก็ขายให้ประชาชนมาอยู่อาศัยนะ โอเค ไม่สวยแล้ว บรรยากาศตรงนี้ ยาวไปแล้วเนาะโอเคค่ะ ให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดู